สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนพบกับช่องสาวบ้านฮี channel เนาะพี่น้องสาวบ้านฮีก็พาพี่พาน้องมาชมท้องฟ้าอันกว้างเนาะพี่น้องเนาะค่ะวิวสวยมากวันนี้ค่ะท้องฟ้าเปิด ทั้งมีทั้งบรรยากาศแบบว่าอึมครึมเด้อพี่น้องแล้วก็ท้องฟ้าก็สวยงามค่ะมื้อนี้ท้องฟ้าเปิดสวยพี่น้อง อากาศสดชื่นค่ะพาพี่พาน้องมารับลมชมวิวเนาะพี่น้องบรรยากาศดีๆนำทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาค่ะมื้อนี้ สาวบ้านฮีก็ได้ค่ะ ก็มาไร่มานาเนาะค่ะมื้อนี้ ก็ทันได้เข้าบ้านพี่น้อง ค่ะ ชมบรรยากาศท้องทุ่งสวยๆเนาะพี่น้อง ค่ะ เสียงจักจั่นแหน่เสียงนกแหน่เนาะพี่น้องมื้อนี้ ฟังไปพร้อมๆกันมีหลายบรรยากาศเด้อพี่น้องมื้อนี้ อากาศดีท้องฟ้าปลอดโปร่งและรับลมเย็นๆนำกันเนาะค่ะกับสาวบ้านฮีนำเด้อพี่น้อง วิวสวยๆนำกันเนาะค่ะเนาะ ลมก็เย็นค่ะ บรรยากาศก็เที่ยวครึ้มวะครึ้มวะอันนึงก็แดดอ่อนๆพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อนี้ดีแรงพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าเปิดกว้างค่ะมื้อนี้ วิวดีมากค่ะพี่น้อง ท้องฟ้า กว้างนะพี่น้อง วิวสวยๆค่ะ สาวบ้านฮีก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากพี่ฝากน้องตอนพี่ตอนน้องค่ะ ถ้าตอนฝนตกแฮงสิบรรยากาศดีกว่านี้ค่ะพี่น้องถ้าสาวถ้าฝนตกมื้อนี้สาวบ้านฮีก็สิถ่ายภาพบรรยากาศงามๆบรรยากาศยามฝนตกนะคะ ที่ท้องทุ่งนาบ้านเราค่ะชีวิตคนบ้านนอกคอกนาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ฝากช่องน้อยๆเนาะค่ะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ อยู่งามๆนำกันนะพี่น้อง สุดท้ายนี้สาวบ้านฮีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังแรงใจค่ะให้สาวบ้านฮี channel นะคะพี่น้อง ค่ะ สุดท้ายนี้สาวบ้านฮีก็ขอกราบสวัสดี กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ